ว่าเก็ต
โอเค
อะไร โอเค
เงยด่านได้ง่าย
หายใจ
ง่าย
หายใจ
หายใจหายคอ
หายใจหายใจ หายใจ
หายใจ
แม่ครัวอย่าแม่ครัวหัวรุนแรงสิ
หายใจ <laughs>
โอ๊ยโอ๊ย
เราไม่เล่นถังแดงกันหน่อยเหรอ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
คือไม่ได้ส่งอ่ะคือทุบคุณเซรันอยู่นะ ส่งมา ประกาศประกาศ ปากปากปาก เหนื่อยวะ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เราทำอะไรกันอยู่ทุกคน
นี่เราเล่น tutorial จริงปะเนี่ย
<laughs> แต่ตัวเรียวเก๋เขาบอกสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือ
ก็โอ้
original
เชฟครับอย่าขัดขวางการทำงาน
<laughs>
เชฟครับอย่าครับ
ผมโดนฟาดหน้า
นี่ไง
กูจะรัน
เราควรส่งมาจากอื่นนอกจากตัวนี้ว่าหรือเปล่านี่ว่าไม่สามารถหยิบแตงกวาได้เลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวว่าหันระวังไว้หันระวังไว้เราปล่อยเขาตีกันไปครับ
แตงแตงอยู่นี่ โอ้เจ็บแล้ว แม่ครัวหัวรุนแรงนั่นหว่า
แล้วแม่
เงยด่านได้ง่ายเงยด่านได้ง่ายเงยด่านได้ง่าย